จากโจทย์นะคะ ท่อระบบขนานเชื่อมต่อถังใบที่ หนึ่ง กับ สอง ดังรูป ถ้าระดับน้ำในถังทั้งสองใบต่างกันที่ สิบเจ็ดจุดห้า เมตร และกำหนดให้สภาพการไหลในท่อเป็นแบบ complex turbulent โจทย์ถามหาอัตราการไหลในท่อแต่ละเส้นนะคะ เริ่มพิจารณาที่ท่อ บี ซี ดี นะคะ โดยการหาพลังงานรวมที่จุด A และจุด F เทียบกันค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น อี เอ บวก อี เอฟ นะคะ ซึ่งในพลังงานรวมของจุด A นะคะ ก็จะมีค่า pressure head บวก elevation head บวก velocity head ค่ะของจุด A แล้วก็พลังงานรวมที่จุด F นะคะ ก็จะมี pressure head บวก elevation head บวก velocity head ที่จุด F แล้วก็บวก summation ของ friction head loss บวก summation ของ minor loss ของท่อ บี ซี แล้วก็บวก summation major loss บวก summation minor loss ของท่อ ซี ดี เข้าไปด้วยค่ะ เมื่อพิจารณาจากสมการนะคะ และก็รูปนะคะ เราจะพบว่าผิวน้ำนะจะเป็นเรียบๆนะคะ แล้วก็เป็นเปิดสู่บรรยากาศ เพราะฉะนั้นค่า pressure head ของเรานะคะ จะเป็นค่า P ที่ เอ ที เอ็ม นะคะ ความดันบรรยากาศค่ะ เพราะฉะนั้นค่าความดันจะเท่ากับ ศูนย์ ค่า velocity head ก็จะเท่ากับ ศูนย์ เช่นกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งพลังงานของจุด A และก็จุด F ค่ะ เมื่อมาจัดรูปสมการใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น แซด เอ ลบ แซด เอฟ เท่ากับ เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ บี ซี บวก เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี ดี นะคะ ซึ่ง แซด เอ ลบ แซด เอฟ นะคะ จะมีค่าอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เท่ากับ เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ท่อ บี ซี บวก เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี ดี ตั้งเป็นสมการที่ หนึ่ง ไว้ค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณาที่ท่อ บี ซี อี นะคะเราก็จะหาพลังงานที่จุด A และจุด F เช่นเดิมนะคะ ที่จุด A นะคะก็จะมีค่าพลังงานเท่าเดิมเลยก็คือมี pressure head บวก elevation head บวก velocity head นะคะ แล้วก็เท่ากับจุด F นะคะ ก็จะมี pressure head บวก elevation head บวก velocity head บวกค่า summation ของ เอช เอฟ บวก summation ของ เอช เอ็ม ท่อ บี ซี แล้วก็บวก summation เอช เอฟ บวก summation เอช เอ็ม ของท่อ ซี อี ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำสมการที่หนึ่งเนี่ยมาลบกับสมการที่ สอง นะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นว่า ศูนย์ เท่ากับ เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ท่อ ซี ดี ลบกับ เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี อี ค่ะ หรือว่าจะกลับข้างสมการนะคะ ย้ายข้างสมการก็จะกลายเป็น เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี ดี เท่ากับ เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี อี ค่ะ ตั้งเป็นสมการที่ สาม ไว้ แล้วก็นำสมการที่ หนึ่ง มาบวกกับสมการที่ สอง นะคะ ก็จะได้เป็น สิบเจ็ดจุดห้า บวก สิบเจ็ดจุดห้า ได้ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ได้ สอง คูณกับ เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ บี ซี บวก เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี ดี แล้วก็บวก เอช เอฟ บวก เอช เอ็ม ของท่อ ซี อี เป็นสมการที่ สี่ ไว้ค่ะ
ต่อมาเราเริ่มพิจารณาที่ท่อ บี ซี คิดที่ Major Head Loss นะคะ Major Loss เนี่ยสมการของเราก็คือ F คูณ L หาร D คูณกับ V กำลังสองหาร สอง จี อ่า แล้วก็จะได้เป็นตัว H F B C เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ คือค่า F ของเราโจทย์กำหนดมาให้ คูณกับ ยี่สิบห้า คือ L หารด้วย D คือ ยี่สิบห้า คูณสิบกำลังลบสาม อันนี้โจทย์ก็กำหนดมาให้ คูณ V B C กำลังสองหาร สอง จี กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ เท่ากับ สามสิบ คูณ V B C กำลังสองหาร สอง จี ต่อมาเราหา H M นะคะ H M ของ B C เราต้องทราบค่า K เราก็ไปดูนะคะว่าโจทย์กำหนดมาให้เราไหม อ่าโจทย์กำหนดค่า K มาให้เรานะคะ ค่า K ของ B C ก็คือ สองจุดห้า เราก็จะได้ H M ออกมาเป็น H M B C เท่ากับ ยี่สิบ ไม่ ได้เท่ากับ สองจุดห้า คูณอยู่กับ V B C กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ ต่อมาเราพิจารณาที่ท่อถัดไปคือท่อ ซี ดี ก็จะได้เป็น H F C D เท่ากับค่า F ของเราโจทย์กำหนดมาให้คือ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า คูณกับ L ก็คือ สิบห้า หารด้วยค่า D คือ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม คูณ V C D กำลังสองหาร สอง จี กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบหกจุดสองห้า คูณ V C D กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ หา H M เหมือนเดิม H M H M ของ C D H M ของ C D เท่ากับ ค่า K โจทย์กำหนดมาให้คือ หนึ่งจุดห้า ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า คูณ V C D กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ ก็จะได้ค่า H F กับ H M ของ C D ออกมา ต่อมาเราจะพิจารณาที่ท่อ C E นะคะ จะได้ H F C E เท่ากับค่า F กำหนดมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามห้า คูณ L โจทย์กำหนดมาให้คือ สิบห้า หารด้วย D diameter คือ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม ค่า F ค่า L ค่า D เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้หมดแล้วนะคะ สามารถขึ้นไปดูได้ ก็จะคูณกับ V C E กำลังสองหาร สอง จี คิดเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบหกจุดสองห้า คูณกับ V C E กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ หา H M C E ค่า K โจทย์กำหนดมาให้คือเท่ากับ สอง เนาะ ก็จะได้เป็น H M C E เท่ากับ สอง คูณ V C E กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ ก็จะได้ค่าท่อ H F H M ของ B C C D C E ออกมา เสร็จแล้วไปแทนในสมการที่สาม แทนในสมการที่สามก่อนหน้านี้ สไลด์หน้านี้ที่เราได้บวกลบสมการที่หนึ่งที่สองออกมา สมการที่สามก็คือเป็นการหา summation H F ของ H F บวก H M C D แล้วก็ของ C E นะคะ แล้วก็มาแทนค่า เราก็จะได้ H F ของ C D คือ ยี่สิบหกจุดสองห้า ค่ะ บวกกับ H M ของ C D คือ หนึ่งจุดห้า คูณอยู่กับ C อ่า V C D กำลังสองหาร สอง จี เท่ากับ H F ของ C E คือ ยี่สิบหกจุดสองห้า บวกกับ H M ของ C E ก็คือ สอง วงเล็บ แล้วก็คูณอยู่กับ V C E กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ เราก็จะคิดเลขออกมา ยี่สิบหกจุดสองห้า บวก หนึ่งจุดห้า คิดออกมาได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า คูณอยู่กับ V C D กำลังสองหาร สอง จี เท่ากับ ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวก ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบหก บวกจุดสองห้า บวก สอง จะได้เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ค่ะ ยี่สิบแปดจุดสองห้า คูณอยู่กับ V C E กำลังสองหาร สอง จี แล้วเราก็ย้ายเอา ยี่สิบแปดจุดสองห้า มาหาร ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ฝั่งขวาก็จะเหลือแต่ V C E กำลังสองหาร สอง จี เดี๋ยวเราเอาย้ายมาเป็นฝั่งซ้ายเนาะ จะได้ดูง่ายๆ ก็จะเป็น V C E กำลังสองหาร สอง จี เอา ยี่สิบเจ็ด หารด้วย ยี่สิบแปด เนาะ ก็จะได้บทเครื่องคิดเลขออกมาได้เป็น อ่า ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าแปด คูณอยู่กับ V C D กำลังสองหาร สอง จี ค่ะ ก็ได้เป็นสมการที่ห้า ต่อมาเราก็แทนสมการที่สี่ สมการที่สี่ จากสไลด์ สไลด์ก่อนหน้านี้เนาะ เราก็ไปดูเป็นการหาแบบเป็น สามสิบห้า เท่ากับ สอง แล้วก็คูณ summation ของแต่ละตัวคือตัว B C C D แล้วก็ C F ของแต่ละตัว เอามาคิดกัน แล้วก็เอามาแทนค่าก็จะได้เป็น สามสิบห้า เท่ากับ สอง คูณด้วย H F ของ B C ก็คือ สามสิบ บวก สองจุดห้า H M B C เนาะ คูณกับ V B C กำลังสองหาร สอง จี แล้วก็บวกด้วย ยี่สิบหกจุดสองห้า บวก หนึ่งจุดห้า คูณอยู่กับ V C D กำลังสองหาร สอง จี บวก ยี่สิบหกจุดสองห้า บวก สอง คูณอยู่กับ V C B คูณยกกำลังสองหาร สอง จี เนาะ อันนี้เป็นแทนง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราคิดค่าออกมาแล้วแค่เอาไปแทนนะคะ ก็คือค่า เอช เอฟ กับค่า เอช เอ็ม เนาะ ต่อมาเราก็คิดเลขบวกเลขในวงเล็บ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า คูณ อ่า ไม่ใช่ ก็คือเอาในวงเล็บคูณสองก่อนเนาะ ตัวแรก จะได้เป็น สามสิบห้า เท่ากับ หกสิบห้า V B C กำลังสอง ยกกำลังสอง หารด้วย สอง จี บวกด้วย ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า คูณด้วย V C D กำลังสอง หารด้วย สอง จี บวก ยี่สิบแปดจุดสองห้า คูณด้วย V C E กำลังสอง หาร สอง จี ได้เป็นสมการที่หกค่ะ แต่ว่าเรายังไม่เสร็จเนาะ เราต้องหาต่อก็คือเป็นสมการ summation Q in เท่ากับ summation Q out ก็จะเป็น อ่า continue equation นะคะ อ่า เสร็จแล้ว summation Q in ของเราเนี่ยก็คือ Q B C เท่ากับ Q C D บวก Q C E ก็จะได้ออกมา Q B C ของเราก็คือ A คูณ V แต่ A ของเรา A ของเราก็คือมีเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ D คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม คูณกับพายค่ะ แล้วก็หาร สี่ คูณ V B C ออกมา ฝั่งขวาจะได้เท่ากับเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเหมือนกัน เดี๋ยวเราเอาพายเขียนพายก่อนก็คือพายคูณของ ซี ดี ก็คือ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม อ่ะ อย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะคะ ยกกำลังสองของ ยี่สิบห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม ยกกำลังสองทั้งหมด แล้วก็ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม ยกกำลังสอง หารด้วย สี่ คูณ V C D ค่ะ ต่อมาของตัว V C E เนาะ ตัวของ C E Q C E ก็คือบวกด้วย พายค่ะ คูณ วงเล็บ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง หาร สี่ คูณด้วย V C E ออกมา ทีนี้เราทำการตัด เราก็จะเห็นว่าเราตัดได้นะคะ แล้วก็ตัดพายก่อน ตัดค่าพาย ตัดพายออก แล้วเราก็ยังตัดสี่ออกได้เนาะ แล้วก็ตัดสี่ออกทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้ว เราสามารถตัดอะไรได้อีก ตัด สิบ ยกกำลัง ลบสามได้ เราก็ตัดเลย คิดค่า คิดที่เลยนี้เราก็คิดออกมา คิดเลขออกมา กดเครื่องคิดเลขออกมา ตัวแรกนะคะ V B C เราได้ กดเครื่องคิดเลขออกมาเราได้ หกร้อยยี่สิบห้า คูณ V B C เท่ากับ อันนี้ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวา ฝั่งขวาของเราก็คิดเลขออกมาได้เป็น เหลืออะไร เราเหลือ ยี่สิบ ยกกำลังสองเนาะ เราก็จะเป็น สี่ร้อย คูณอยู่กับ V C D อ่ะ แล้วเราก็บวก ตัว V C E อันนี้ก็เหมือนกัน สี่ร้อย สี่ร้อย คูณ V C E ค่ะ อันนี้ได้เป็นสมการที่เจ็ด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถแทนสมการ ห้า หก เจ็ด เนี่ย สามารถหาความเร็ว หาความเร็วของการไหลก็คือ V ได้นะคะ จะได้คำตอบออกมา เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไป อ่ะ หน้าถัดไปนะคะ เราก็จะได้ค่า V ออกมา ตัวแรก V B C ได้เท่ากับ สองจุดห้าแปดหก เมตรต่อวินาที ส่วน V ตัวที่สอง เราได้คือ V C D ได้เท่ากับ สองจุดศูนย์สามเจ็ด เมตรต่อวินาที แล้วก็ตัวที่สามเราได้ V C E เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์สาม เมตรต่อวินาที ทีนี้เราได้ค่า ค่า ค่า V ออกมาแล้ว เราก็นำไปหาอัตราการเร็วก็คือ อ่ะ ค่าอัตราการไหลก็คือค่า Q ออกมาได้ที่เราต้องจาก จากที่โจทย์เนี่ยต้องการให้เราหาเนาะ ก็คือโจทย์ต้องการให้เราหา Q ทีนี้เราทราบค่า V แล้ว เราก็นำไปหาไปแทน แทนได้ ทีนี้ก็จะได้เป็น อ่า เราก็คิดเลขเนาะ Q Q B C เท่ากับ สองจุดห้าแปดหก คูณพาย คูณ อ่า เราใส่วงเล็บก่อน ใส่วงเล็บเนาะ ยี่สิบห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วยสี่ กดเครื่องคิดเลขออกมา กดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้ หนึ่งจุดสองเจ็ด อืม L หาร F อืม ออกมานะคะ ก็จะได้เป็นตามนี้ ต่อมาเป็นตัวที่สอง คือ Q C D ก็คือหาอัตราการไหล ที่ Q C D ท่อ C D ก็คือ สองจุดศูนย์ สามเจ็ด คูณพาย คูณ วงเล็บ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม ทั้งหมดยกกำลังกำลังสอง หารด้วยสี่ เท่ากับ ศูนย์ จุด อ่ะกดเครื่องคิดเลขมาได้ ศูนย์จุด หกสี่ L ต่อ S เนาะ หน่วยเนาะ แล้วต่อมาก็เป็น Q อัตราไหลที่ท่อ C เนาะ จะได้เป็น V ของเราก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์สาม คูณ พาย คูณ วงเล็บ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสาม ทั้งหมดอยู่กำลังสอง หาร สี่ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุด หกสาม L ต่อ S ก็คือ เราก็จะได้หน่วยออกมาเป็นลิตรต่อวินาที ทีนี้เราก็จะได้ค่าอัตราการไหลของแต่ละตัว ก็คือได้ค่า Q ของแต่ละตัวมาแล้ว ก็คือ Q ของ บี ซี Q ของ ซี ดี แล้วก็ Q ของ ซี อี ออกมา ก็จะเป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการที่โจทย์ถามเรา ออกมาแล้ว อ่ะ อันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ จากการแก้โจทย์ที่เราได้นำมานะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอคลิปนี้จนจบหวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ดิฉันนางสาวกิ่งลักษณ์ล้อมมงคลทอง และนางสาวกุลธิดาคุณตุ้ม นางสาวปานิสาดีหลกศรี ขอจบการนำเสนอโจทย์ปัญหาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ